ครับผมการณรงค์นะครับก็ เป็นลูกค้าประจำของ SUN Vending นะครับผมก็ส่วนมากก็จะเป็น กดเป็นมาม่าแล้วก็ขนมครับผมแล้วก็เป็นน้ำดื่ม กาแฟของโอวัลตินพวกเนี้ยครับ ก็ ระบบก็โอเคครับผมระบบดีมากครับแล้วก็บริการดีครับผม
ตู้ก็กดประจำอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งแบบว่าเพิ่งสมัครเมื่อต้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีส่วนลดมีอะไรให้ใช้สะดวกสบายกันแล้วก็จะใช้บริการต่อไปค่ะ